สวัสดีค่ะเมเปิลค่ะ วันนี้เมเปิลก็อยากจะแนะนำเทคนิคในการดูแลผิวหน้านะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวเสี้ยน สิวผด สิวอุดตันต่างๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยน สิวผดนี่แบบแก้ยากมากเลยนะ เข้าใจเลย หลายคนก็แบบสรรหาวิธีโน้นวิธีนี้แล้วก็หมดเงินไปเยอะใช่ไหมแต่วันนี้เมเปิลอยากจะแนะนำเลยนะคะ กับโฟมล้างหน้า PUFE เป็นโฟมล้างหน้า ทู in วัน นะคะนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นโฟมล้างหน้า ทู in วัน ทั้งล้างหน้าแล้วก็บำรุงด้วย เป็นโฟมล้างหน้าเอนไซม์นะคะ ช่วยดูแลปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวผดสิวเสี้ยน สิวอุดตันได้ดีกว่าโฟมล้างหน้าทั่วๆไปนะคะทุกคน และอยากจะบอกว่าแบรนด์นี้เขาไม่ธรรมดาเลยนะ คือขึ้นแท่นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในเว็บไซต์ Rakuten นะคะ เป็นเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ขนาดใหญ่ของทางประเทศญี่ปุ่นด้วย นอกจากจะช่วยดูแลสิวผดสิวเสี้ยนสิวอุดตันแล้วนะคะ ได้ดีกว่าโฟมล้างหน้าทั่วไป ยังช่วยทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะทุกคน ไม่กัดผิวหน้านะคะ เพราะว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองกับผิวหน้าทั้ง หก ชนิด ไม่มี mineral oil ไม่มีพาราเบน ไม่แต่งสีสังเคราะห์ ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ไม่มีเอทานอลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีสารดูดซับรังสี ยู วี ค่ะทุกคน ฉะนั้นใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ กลิ่นที่ได้ค่ะจะเป็นกลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์ที่เป็นสารสกัด เป็นส่วนผสมที่ใส่อยู่ในนี้จริงๆนะคะ กลิ่นก็จะมีความหอมแบบผ่อนคลายหอมละมุนละมุนนะทุกคน คือพอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายความเครียดไปในตัวด้วยนะคะ กลิ่นจะไม่ฉุนแล้วก็ไม่แสบจมูกค่ะ ในโฟมล้างหน้าของ PUFE นะคะ ก็จะมีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์จากมะละกอ ช่วย antioxidant ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ลดสิวอุดตันและสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึก มีสารสกัดจากใบอาร์ติโชกค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเนียนนุ่ม แล้วก็ยังมีสารสกัดจากโคลนธรรมชาติ แล้วก็เห็ดหูหนูขาวทำให้ฟองโฟมมีความหนานุ่มนะคะ ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกให้หมดไปจากผิวหน้าของเรา แล้วก็ยังมีสารสกัดค่ะเป็น Triple Hyaluronic Acid นะคะ เป็นไฮยาถึง สาม ชนิด ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า รักษาแล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราด้วยค่ะ เมเปิลจะมาสาธิตวิธีการใช้โฟมล้างหน้า PUFE กันค่ะทุกคน นี่ก็คือหน้าเปลือยมาหน้าสดนะคะ แล้วก็เมเปิลมีถุงตาข่ายสร้างฟองอันนี้ วิธีการใช้เลยนะคะ เราจะทำให้ถุงตาข่ายสร้างฟองเนี่ยเปียกก่อน บีบโฟมล้างหน้าลงไปนะคะทุกคน แล้วก็วักน้ำใส่แบบนี้นะคะ โฟมแบบนุ่มมาก กลิ่นหอมมาก วิธีการนี้ค่ะก็จะทำให้ฟองโฟมมีความนุ่มแล้วก็เยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนฟองนุ่มมาก ฟองแบบเยอะมาก แล้วก็เหมือนวิปครีมเลยนะคะ นี่ดูดูนะ นี่ค่ะ พอได้ฟองโฟมมาแล้วนะคะทุกคนนี่บีบนิดเดียวนะ แต่ฟองแบบแน่นมาก ฟองนุ่มมากก็ถูไปที่หน้าแบบนี้นะคะ อืม อู้ ถ้าวันไหนเมเปิลมีเวลานะ ก็จะใช้ฟองโฟมมาร์กหน้าไว้ค่ะทุกคน แบบนี้ แต่อันนี้คือดีนะ พอฟองโฟมเยอะแล้วอะเวลาที่เราถูหน้าแบบนี้นะ เหมือนกับมือเราจะไม่เสียดสีกับใบหน้าเลยอะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดกันนะคะ ทุกคนตอนนี้เมเปิลก็ล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอซับหน้าก่อน รู้สึกว่าแบบหน้าสะอาดมากเลยอะทุกคน สะอาดแล้วว่าผิวไม่แห้งตึงด้วยนะคะ ดูสิ คือหน้าไม่แห้งเอียด รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สะอาดดีมาก ในระหว่างวันเวลาที่เราแบบแต่งหน้าไปแล้วหรือว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าหน้าไม่ค่อยมันในระหว่างวันด้วยค่ะใครอยากจะมีผิวหน้าสุขภาพดีห่างไกลจากปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวอักเสบทั้งหลายหรือสิวผดที่เราผจญมานะคะทุกคน แนะนำเลยกับโฟมล้างหน้าจาก pufe โฟมล้างหน้าแบบ ทู in วัน ทั้งล้างหน้าบำรุงนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าเอนไซม์นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ made in Japan ด้วยค่ะทุกคน ใครสนใจไม่ต้องสั่งซื้อ pre-order สินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายสินค้าในประเทศไทย สามารถหาซื้อสั่งซื้อสินค้าได้หลายช่องทางค่ะ สะดวกมากๆเลยทุกคน จะเข้าไปที่ เจ ดี Central ก็ได้นะคะ Shopee Lazada หรือในเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท พิวเฟ่ ที เอช ดอท คอม นะคะ สั่งซื้อได้ค่ะผ่าน ไลน์ at pufe th นะคะ Instagram ค่ะ pufe dot th หรือใน Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามสั่งซื้อได้ ใน Facebook ค่ะ ก็จะเป็นเพจนะคะ pufe Thailand ค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้ด้วยก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพผิวหน้าที่ดีนะ คลิปนี้เมเปิลไปก่อน บ๊ายบายค่ะ